อุ้ยคักแน่คักแน่พี่น้อง วังเสาบ่ถือมาสือกสวงแรงครับ อุ้ย ปลาขาวปลา คอหน่อย ปลาซิว เต็มแยงอะหยะ เอ้ยคักบ้องบัด คัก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  เดี๋ยวจะได้กินบ่ได้ซื้อหมด อือ อุ้ยคักแน่คักแน่พี่น้อง วังเสาบ่ถือมาสือกสวงแรงครับ อุ้ย ปลาขาวปลา คอหน่อย ปลาซิว เต็มแยงอะหยะ เอ้ยคักบ้องบัด คัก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  เดี๋ยวจะได้กินบ่ได้ซื้อหมด อือ